ทำ3ข้อนี้ชีวิตหลุดจากกับดักที่ทำให้เราอยู่ที่เดิม ข้อที่1ความเชื่อมันเป็นเรื่องง่ายๆทุกคนก็พูดเรื่องความเชื่อความเชื่อแต่คุณเชื่อบนทางที่มันถูกต้องด้วยนะใช้ตัวเองคิดพิจารณาความเชื่อที่มันถูกต้องว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อมันถูกไหมถ้าเราเชื่อบนเรื่องผิดๆความเชื่อบนทางที่ผิดมันไม่ต่างกับคำว่ามโน 2ทำเมื่อเราเชื่อแล้วเราจะเห็นวิธีการในการทำลองลงมือทำทีละเล็กทีละน้อย save ตัวเองถ้าเรารู้ว่าเรามีเงินอยู่เท่านี้อย่างจำกัดเท่านี้เรียนรู้มากๆมันจะช่วย save เงินในกระเป๋าคุณเรียนเพื่อขยายศักยภาพตัวเราเองเพื่อเติบโตขึ้นเรื่อยๆไงข้อที่3ไม่เริ่มสักทีที่เรายังไม่เริ่มเพราะเราไม่เห็นภาพมันชัดถ้าวันนี้เราจะต้องออกไปหน้าปากซอยเราก็จะเห็นแล้วว่าเราต้องออกไปหน้าปากซอยทำไมเพราะเรามีเป้าหมายในการออกไปหน้าปากซอยถูกปะ แต่ถ้าเราไม่มีเป้าหมายในการที่จะไปไหนเลยอะถามว่าวันนี้เราก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมนี่แหละเพราะเราไม่มีเป้าหมายในการที่จะไป วันไหนที่ล้ม ก็ลุกมันขึ้นมาใหม่ ถามว่าคุณเดินไปแล้วคุณล้มครั้งที่3ยังจะเดินไปพื้นที่เดิมอีกไหมก็คงไม่แล้วรู้แล้วว่าต้องหลบยังไงรู้แล้วต้องไปทางไหนรู้แล้วต้องทำยังไงรู้แล้วต้องไปหาใครรู้แล้วต้องไปเพิ่มอะไรขึ้นมาในการที่กูจะหลบหินก้อนนี้เพราะเรารู้เราถึงไม่กลัวเพราะเรารู้เราถึงไม่ทำเรื่องนั้นผิดเพราะความรู้ทั้งนั้นน่ะและถ้าเรามีความรู้ในการจัดการแล้วอะวินว่าเราไม่กลัวแล้ว